ฆาการอัดคลิปกินข้าวอยู่ผัดมีโพไซต์เล็กคอร์ดมาบุซองเมื่อสองทีมงานมาพบกันไม่ใอย่ากจะเกิดขึ้นมาเบิ่งกันเลยได้เราได้กระเด็ดเอาเด็ดเอาคนวันนี้มาโพกับนาะผลวิซาเน วันนี้ค่ะสิมากินข้าวยูไห่ยูนาบรรยากาศยูไห่ยูนาเนาะยูนาน้ำฝนเองเนาะเย็นน้ำฝนพุ่มเองเนาะโดยเฉพาะมาเห็ดปิ้งปลากับอันตําหุ่งน่ะค่ะมีแนวแบบเอออาหารของพวกข้าเนาะมาเบิ่งกันเลยว่ะเขากินอยางมื้อนี้มื้อนี้เขาจะไปใหดกิน <labeling> ก <sounds> ันเนาะไปกันเลยทุกคนไปเพราะเรามีน้ำใจเราดักให้ กสิติดยังปะนั่นนะไม่กสิตละปาดลองเบิ่งอีกเล่งคื <laughs> ลคหล่งไพนี้จะเป็นอันไม่ปิ้งบุมีังประจากฝาย<า>นะอยากฝึกเป็นคนป่าเนาะทุกคนฝ <laughs> <laughs> ึกไฟบุปผิดฝึกพัดลม <laughs> นี่คือนี่คือเทียงหน้าของเราเนะาะทานสมัยดีทุกคน ดังไพ่โเป็นเนะาะให้กระเจ้าดังให้ <laughs> สิจยอดนบวันละแกงลิงเท่นา,นา,นานีออ้มีแดคนไฮโซมาอล้คนมีรถเนาะสองแมตต์ก็ขี่รถมา <c oughs> ต่อมารุ่งทุกคนต่อมารุ่งอันนี้ ยหญ่ในกูรู้ในพนโรตินไม่คุ้มเลยจะเวอร์นี่จับอันนี้คือตายพวกเกลือฮะทำนานเกิดสงครามเลยนะทุกคนปลาเนาะทุกคนปลาเผาเนาะเผาปลาอะไรปลาเผาทำอะไรกันนะทุกคนอันกินแล้วแล้ว กินนพวกเขาจะประมาณนี้เนาะกินแบบธรรมดาคนธรรมดาเนาะโอเคมาเดินทุกคนมากินน้ำกันนี่อาหารพวกเขาเงปลาี่นี่เยไปกนนมง่ะ่นากินมากแมันไสตำกูเนี่ยเยมเยมอร่อยอร่อยไม่ให้ปิ้งปลากัน กูพิเศษให้ไงอะผมีจนหัวมันแต่ความเป็นจริงเหรอกูเฮ็ดมันบ่ร์เธอมาฮะบ่มีจนหัวอย่างเลยบวมไทยภู๋บปากมันได้เฮ้ยดิ้งกุญแจจะคว่ำ่ไม่ได้โอนเสาวเอินมาเด้อกินข้าวเบอรตามมาหุเออมาแม่ไม่เท่ากินข้าวมาแม่กินพันปตานี่ มันหองโตขนาดพนไปไหมเออเจะน่าไปแกเข้ากันี่ดีกับมาใหม่ใส่ดัมากเลยไปตัดตอกเลย ร so ีบไปเลยอือี่ันแดงเลยไม่เป็นไรจรับน้องฟิล่นี่เป็นงมหวอตัวไรนี่โอ๊ยตกใจเบิร์วีมามา ดอกดอกสมัยแอบมากมักกูบบาใหม่ๆทุกคนกินกันเอาบเป็นข้ว่ากินแคดแบบตัวข้าวบัตไก่อืมกําลังหาเห็นท์ไมอโกะมาให้ดะนะข่าวไม่เขาอกข้าวให้กลิ่นข้วบัวไก่ลายอะไม่ไม่ใช่สิ๊กบ๊อกซ์เราะจิ๊ก เขาบอกเขาเห็นกับห้องโอมกใหญ่เลยเื่อแอมนี่เื้ยขอบโอ้ยโอ้ยโอยยยยยยย HOUR LATER มีคนสิมาบุกส่องเนอะเมืองเมียตื่นมาละพาดอันฟังมัลเทอ้าโลอโลมันเท้าไปอันอันนี้มันอันจัาหงส่องอันควรวิสแนลก่แม่แหละให้ได้ไปอ้าเจริญเนอะเจริญโอ้ยส่องเจริญแม่ให้ได้ไปจะไปลินน้ำเจ้าว้าวมาละไหม มาบุกซ่องน oh, okay. e ี่กำลังอยู่เทียงให้เทียงหน้านี่มาเลยพอดีฉันรักไก่แม่ต้มเลยได้่บมพ่อพี่อยาไเป็นคตัวเองนะพี่จะรักเนาะลถเัาเป็นคาแลคกเตอร์แล้วคาแลคกเตอร์ของช่องเข้ามาหับคนหลงทางเรียบร้อยเนาสามคันรถภารกิจของเราสำเร็จนะทุกคน แล้วนี่ทีมงานซ่องย่งนี้ซ่องกันไอเจริญนดวไอเจริญกับเซฟด้วยกับเซฟกับทะเลไอเจ่สบายพซื่อนชื่อซ่องมันโพไซเลคอร์ดยอเนนีเบื้องหลังยูทูบเบอร์ผมยโบโบอย่ไปเลยยูนี่นี่แหละ มันก็เพิ่มมุงอันนั้นแล้วน้องยังได้ดอกบัวฮะลองเอาอีหล่าดอกบัวงามงามอยากได้ดอกไดการ์เดเอาเด็ดเอาติดมือเพราะสามโมงสี่โมงค่ะมุ่งแรงกันังไม่ได้กินนะไม่ได้กินกัเมื่อมีแต่คนแังไฟเป็นทางนั้นเลยเนาะเขามีความสามารถบังค์ลมเลยเนาะทุกคนอย่าซะเลยได้คู่ดีดังเลย ทุกคนมาแด้วบันผู้ชายมาแล้วมันดังพระท่านเป็นแล้วแด้มันดังไ่เป็นลทุกคนจะถ่ายบับยีแงแรงแบบตอนผู้ชายยังไม่มาดังท่านกระบบเป็นทุกคนเปิดเตาแก๊สกระบบเป็นพ่อมหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยถ่ให้เป็นลายเลยถ่ายเลยสองคนนี้เบิ่งความมันนะ จุเป็นคือเตกนะเตะเตะออกมาอึอออกมาอึอเป็นไปงงเลยเมื่อเมื่อจุดเซ็ตค่ะยากจะเห็นคนคนจมน้ะทุกคนเดี๋ยวสนจะกันให้พาเดี๋ยวลุงกินไก่ดิบเนาะทุกคนผู้เลก็ออกแสงยงละพาเดี๋ยวลุงกินไก่ดิบนี่เป็นในซิมอาร์เกล พอดี๋ยวหอมชวนช่วยค <mund> ่ะเถอะทงมาเอามบิ๊ก <Defin ite> อ่ามีไข่อีกบรรยากาศเนาะไข่ไก่เป็ดเออเป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่นี่เปไปอ่างที่สั่งงเขาถ่ายเป็นจังหวะอ๋อเห็นอยังเงีนี่ตอนนี้เฮากรั้งออถายเพ็ดเครื่องปูนโอเคเป็ดไก่เนาะเออปิ้งไก่ท่เพ็ดอย่างเนาะเป็ดไก่ท่าประเด็จสตรพลวิแซนแนลเองเนาะเ เซ็ปเซ็เด้อร์เทมโอเคเทมนี่ยเกี๊ยมเฮ็ดอันอิโมฟฟกพอไก่โอเคสินะแกย้องแม่์มาสีมันออกคทำมันลงกลมือดึกกับอ๋อเฮ็ดยังอันนี้นี่เ้าเอื้อบไก่เนาะทุกคนว้าวนี่โอเคไข่ปลาแซมพอนไข่ไดโนเสาร์ไม่อย่างไข่ไดโนเสาร์คือมาอยู่ในไข่ไก่เอ้ยไม่คือมันอยู่ในไก่นี่ฮะ แม่อยากใครไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์ตายด้วยเหรอเฮ้ยนี่เัืแบบสูตรใดนี่มึงกันย์บ้อนให้กําไรไมาอีฝนเอือบสูตรอันเกลือมาทางห้งงานเลยเนาะตัวประกอบเดี๋ยวออกแบกส้วมอยู่เออออกไหมออกไหมนี่อ่านเตรียมพอกไตเลยเนาะกินแล้วแหละเนาะ คนป่าเนาะทุกคนนี่คนป่ากินสำเร็จแล้วเนาะปีไกายไงย่ามาน่าเราไม่มีมาต้มมันมาน่าไ้แล้วว่าอยู่มือนี้เป็นจบในวันนี้เนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตั้นใครเป็นกำลังใจให้พวกเราเ h ็ t คลิปต่อไปบ๊ายบายโปรไซร์รคคอร์ดอาจจะมีเพลงลงในวัยนี้